สวัสดีครับสำหรับมื้อนี้ก็ มีกล่องปริศนาครับ ส่งมาแต่ไสบุบ่รู้ มาเบิ่งครับว่าข้างในสิเป็นอิหยัง
ผู้ใดส่งอิหยังมารายงานตัวแหน่เด้อ กล่องปริศนาครับ เอ้ย ใครส่งอะไรมาให้เป็นของกิน
บ่ นิ่มเอ็กเพรส นิ่มเอ็กเพรส
ที่ร้านเริ่มไหล ก่อนพิจารณา
แต่เอ เอส ซี จี ยังมี
ชื่อกินไม่
<laughs> ว้าว มิกเซอร์ครับ <laughs> ผู้ใดส่งมาให้ ว้าวว้าวมิกเซอร์
ของมันจะ
<laughs> เปิดข้างในมันสิเป็นอันอื่นซะล่ะเดี๋ยวเบิ่งข้างในก่อน ข้างในกัน ไม่ใช่เลย อืม อืม มีปลั๊กด้วยน่าจะเป็นมิกเซอร์ครับ ว้าว มิกเซอร์อีหลี ของใครครับใครส่งมา ว้าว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  ของขวัญวันเกิดตี ดีใจ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคนที่ส่งอันนี้มาให้ บ่มีชื่อผู้ส่ง บ่ประสงค์ออกนาม ขอบคุณหลายๆครับ แทนแทน มิกเซอร์ครับ เป็นมิกเซอร์นะครับใครส่งมาให้ก็ไม่รู้ครับ ขอบคุณมากๆนะครับผู้ไม่ประสงค์ออกนามแค่ผู้ใดผู้ส่งมาบ่มีชื่อผู้ส่งแหม มิกเซอร์ของอะไรนี่อันตันเนาะ ของอันตันยี่ห้ออันตันครับเดี๋ยวผมสิทดสอบเสียงให้ฟังว่าสิเป็นจั่งใดถ้าฟังเด้อครับ นี่เนาะครับอุปกรณ์ภายในกล่อง ก็สิมีตัวมิกเซอร์ แล้วก็ เป็นหัวชาร์จอะแดปเตอร์นะครับ มาแบบนี้ครับ เดี๋ยวสิมาลองเทสให้พี่น้องฟังว่าเสียงสิเป็นจั่งใดครับภายในกล่องก็สิมีคู่มือนะครับ คู่มือแล้วก็ใบรับรอง ใบรับประกันนะครับ ใบรับประกันนี่แล้วก็ตัวมิกเซอร์สายอะแดปเตอร์แล้วก็เอามือเดียวจับบ่ถนัดนะครับห่อแพ็คมาอย่างดีนะครับมีการกระแทกอย่างดีเดี๋ยวเราจะมาเทสเสียงกันดูนะครับด้านหลังก็จะมีช่องเสียบ อันนี้ช่องเสียบไฟด้วยครับ แล้วก็ปุ่มเปิดปิด อันนี้น่าจะเป็นฟุตสวิตช์ต่อพวกกีตาร์มั้งครับ น่าจะเป็นพวกกีตาร์ไฟฟ้า แทนอันปุ่ม ปุ่มนิ้วไหมครับ แทนปุ่มนี้ แบบใช้ตีนเหยียบเอาไหมครับ แทนการกดปุ่มนี้ แล้วก็จะมีช่องแจ็คเสียบไมค์สี่ช่อง อันนี้ก็เสียบได้ครับ อันนี้น่าจะเป็นสเตอริโอ แล้วก็ช่องโมโนกับช่องปกติก็เสียบโทรศัพท์ได้ครับ
ไปยืนคัดโรงพยาบาล
ครับสำหรับหัวอะแดปเตอร์นะครับ สามารถถอดออกได้ครับ กดตรงนี้ครับ อุ้ย <laughs> กดแล้วมันก็สิเด้งออกแบบนี้ครับ เวลาเอาใส่กะสิมีตัวอันตัวตัวล็อกมันนี่ไหมครับ นี่นี่นี่อยู่ด้านนี้ แล้วก็นี่ครับ กดตับลงจั่งซี้
หาพามากางขาย
แล้วก็ใช้ได้เลย มาดู channel ที่หนึ่งกันนะครับ ว่ามีอะไรปุ่มอะไรบ้าง ก็สิมีปุ่ม ปุ่มเจนนะครับ อันนี้ปรับไว้ที่ สิบสองนาฬิกานะครับ เพราะว่าถ้า ถ้าเกินนี้เสียงมันสิแตก แล้วก็ปุ่มต่อมาก็จะมีปุ่ม low mid high นะครับ ปุ่มเสียง อันนี้น่าจะเสียงแหลม เสียงแหลม เสียงกลาง แล้วก็เสียงเบส อันนี้ก็น่าจะเป็น เอ่อ มอนิเตอร์นะครับ ต่อเข้ากับมอนิเตอร์ อันนี้สิเป็นเอฟเฟกต์ ช่องไมค์นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ช่องนี่เป็น เป็นช่องไมค์คือกันเบิดครับ ปรับคือกัน อันนี้
แต่มีเงินไปเอาปลาส้มมา
เอฟเฟกต์ครับ
ขาย
ตัวเอฟเฟกต์
ปลาส้มทอด
อันนี้สิปุ่ม pan ครับ pan ไปฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา เอาไว้ตรงกลางครับ เสียงสิได้ออกทั้งสองฝั่ง แล้วก็อันนี้ระดับความดังของไมค์ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็นเอฟเฟกต์ที่มากับเครื่องนะครับ ของ เอฟเฟกต์ของ Alesis นะครับ ตัวนี้ขึ้นชื่อเรื่องเอฟเฟกต์อยู่แล้ว
เดี๋ยวพ่อสิ
น่าจะรู้อยู่ครับ พี่น้องน่าจะรู้กันดีอยู่ อันนี้ก็สิเป็นปุ่ม
ตายแล้วติ
อิหยังบุ ผมก็บ่รู้ยังบ่ทันเคยลองใช้ครับ สิลองศึกษาไปเรื่อยๆอะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น ตัวเปลี่ยนเอฟเฟกต์นะครับ มีทั้งหมด สิบหก รายการนะครับ สิบหก รายการ หมุนเปลี่ยน ตามที่ เข้าไปเบิ่งในใน YouTube มาเด้อครับ ก็สิพอรู้ส่ำนี้แต่ เวลาต่ออันนี้ผมก็ผมก็ยังบ่ทันรู้คักปานใด เดี๋ยวสิลองเข้าไปศึกษาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับ ถ้าถ้ารู้แล้วเดี๋ยวสิมาถ่าย รีวิวให้เบิ่งใหม่ แล้วก็พวกนี้ก็ ก็ยังบ่ทันรู้ครับ <laughs> จักปุ่มอิหยัง อันนี้น่าจะเป็นปุ่มแบบ ปุ่มเมน ปุ่มรวม รวมเสียงทั้งหมดนะครับ เอาขึ้นเอาลง น่าจะอยู่ตรงนี้ โอเคครับ ครับก่อนสิจากกันไปก็ฝากติดตามช่อง YouTube ของเอกในเด้อครับ ช่อง X ชินโชต Official ครับ กดกระดิ่งกดข้างล่างนี่ ขอบคุณหลายๆครับ บ๊ายบาย